พรหมลิขิตมันคงมีจริงบนสนามวอลเลย์บอล เมื่อค่ำวันนั้นที่แฟนลูกยางทั่วประเทศจับตามองทุกจังหวะของเกม ทีมชาติไทยลงสนามซ้อมใหญ่ก่อนศึกซีเกม และสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็เกิดขึ้น เมื่อ ชมพู่ อัจฉราพรคงยศ มือเซตคนเก่งของทีมชาติได้จับคู่ซ้อมกับนักตบลูกครึ่งสุดสวย ทอมสัน ที่เพิ่งเข้ามาเป็นขุมพลังใหม่ของทีม ผลลัพธ์คือสนามทั้งสนามถึงกับเงียบกริบ ก่อนจะระเบิดเสียงปรบมือกึกก้องเมื่อเห็นสองคนนี้ประสานกันอย่างกับรู้ใจมาแต่ชาติปางก่อน ทุกลูกที่ชมพู่เซตทอมสันขึ้นตีอย่างเฉียบคมจนโค้ชยังต้องหันมายิ้มอย่างทึ่ง แฟนๆที่นั่งดูอยู่ข้างสนามถึงกับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่มันพรหมลิขิตชัดๆ ตลอดช่วงหลายปีที่ผ่านมาทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยคือความภาคภูมิใจของคนทั้งประเทศ ตั้งแต่ยุคของหน่องปลื้มจิตวิลาวัณย์ ออนอุมาจนถึงยุคปัจจุบันที่ชมพู่เป็นตัวหลักในตำแหน่งเซตเตอร์ การเปลี่ยนผ่านจากรุ่นสู่รุ่นไม่เคยง่าย แต่ไทยเราก็ทำให้โลกเห็นว่า จิตวิญญาณนักสู้ของสาวไทย ไม่มีวันจางหายแม้ในวันที่คู่แข่งในเอเชียอย่างญี่ปุ่น เกาหลีหรือจีนพัฒนาระดับการเล่นขึ้นทุกปี ทีมไทยก็ยังคงยืนหยัดในสไตล์ของตัวเอง เน้นความเข้าใจความสัมพันธ์ในทีมและความสามัคคีที่เหนือคำอธิบาย เหมือนกับพรหมลิขิตที่พาแต่ละคนมาอยู่ด้วยกันในจังหวะที่เหมาะสมที่สุด ในวันนั้นการซ้อมของทีมดูเหมือนจะเป็นแค่การเตรียมทีมทั่วไปก่อนประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการสำหรับซีเกม แต่เมื่อชมพู่ได้จับคู่กับทอมสัน ทุกอย่างเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงลูกเซตของชมพู่มีทั้งความนุ่มความแม่น และความเร็วระดับนาฬิกาสวิส ส่วนทอมสันก็มีการกระโดดและจังหวะที่ทรงพลังแบบตะวันตกแต่แฝงด้วยความละเอียดอ่อนแบบเอเชีย ผลลัพธ์คือการผสมผสานที่ลงตัวจนแฟนๆพากันแชร์คลิปซ้อมนี้ไปทั่วโซเชียล ความไวรัลเกิดขึ้นในเวลาไม่ถึงชั่วโมง เครื่องหมายสี่เหลี่ยมชมพู่เซตทอมสันติดเทรนด์ทันทีหลายคนถึงกับบอกว่า คู่เซตตบคู่นี้คือพรหมลิขิตแห่งลูกยางไทย ชมพู่เองให้สัมภาษณ์ภายหลังว่า ตอนแรกก็แค่ซ้อมปกติแต่พอเซตให้ทอมสันเรารู้สึกเหมือนเคยเล่นด้วยกันมาก่อน ทั้งจังหวะทั้งสายตามันเข้ากันได้เองโดยไม่ต้องพูด ส่วนทอมสันยิ้มและกล่าวสั้นๆว่า ชมพู่มีมือที่วิเศษมากฉันรู้ว่าทุกลูกที่เธอเซตมาฉันสามารถฝากชีวิตไว้ได้เลย คำพูดนั้นกลายเป็นไวรัลอีกเช่นกัน เพราะมันสะท้อนถึงความเชื่อมโยงที่เกินกว่าแค่การเล่นกีฬา มันคือความไว้วางใจและพลังของทีมเวิร์กที่แท้จริง หลังจากการซ้อมนั้นรายชื่อนักตบสาวไทยสำหรับซีเกมก็ถูกเปิดเผยออกมาอย่างเป็นทางการ แฟนๆ หลายคนต่างเฝ้ารอดูว่าใครบ้างจะเป็นตัวจริงในสนาม ซึ่งชื่อของ ชมพู่ อัจฉราพร และ ทอมสัน ถูกขีดเส้นใต้ด้วยความคาดหวังสูงสุด ร่วมกับรุ่นพี่อย่าง บุ๋มบิ๋มชัชชุออน เพียวอัจฉราพร บีมพิมพิชยา และ แนนทัดดาว รวมถึงตัวรับอิสระมากประสบการณ์อย่าง แป้นปิยนุช ทุกชื่อคือความหมายของคำว่าทีมชาติไทยอย่างแท้จริง รายชื่อทั้งหมดสร้างความตื่นเต้นให้แฟนๆวอลเลย์บอลทั่วประเทศเพราะนี่ไม่ใช่แค่การลุ้นเหรียญทอง แต่คือการพิสูจน์ว่าไทยยังคงเป็นราชินีแห่งเอเชียที่คู่แข่งต้องเกรงใจ เสียงเชียร์เริ่มดังขึ้นตั้งแต่วันประกาศรายชื่อ บรรดาแฟนเพจลูกยางโพสต์คลิปซ้อม โพสต์รูปทีมพร้อมแคปชั่นสุดฮาและสุดซึ้ง พรหมลิขิตลูกยาง ชมพู่เซตทอมสันตบโลกสะเทือน รักทีมนี้เหมือนรักชาติ ทุกคำคือพลังของแฟนๆที่ผลักดันให้ทีมเดินหน้าอย่างมั่นใจ แม้จะรู้ว่าซีเกมไม่ใช่การแข่งขันที่ง่าย เพราะทีมอย่างเวียดนามฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียต่างเตรียมตัวอย่างหนักและหวังจะโค่นไทยให้ได้ แต่ในใจของแฟนไทยไม่มีคำว่าหวั่น มีแต่ศรัทธาว่าทีมนี้จะสร้างตำนานอีกครั้ง สิ่งที่หลายคนพูดถึงมากคือความสัมพันธ์ในทีมที่อบอุ่นเหมือนครอบครัว ไม่มีใครใหญ่กว่าใครทุกคนช่วยกันในทุกจังหวะไม่ว่าจะเป็นการซ้อมการวางแผนหรือแม้แต่การกินข้าวทีมนี้อยู่ด้วยกันเหมือนพี่น้องจริงๆ และพรหมลิขิตก็ดูเหมือนจะทำงานอีกครั้ง เมื่อผู้เล่นแต่ละคนมีจุดแข็งต่างกันแต่กลับเข้ากันได้อย่างเหลือเชื่อ เช่นชมพู่ที่อ่านเกมได้ไวเหมือนมีตาที่สาม หรือทอมสันที่มีพลังตบทะลุแนวรับแบบฝรั่งแต่เข้าใจระบบของทีมไทยอย่างถ่องแท้ ทุกอย่างดูลงตัวราวกับจักรวาลจัดวางไว้ล่วงหน้า ในระหว่างการเก็บตัวมีหลายช็อตที่ถูกพูดถึงในโลกออนไลน์ หนึ่งในนั้นคือจังหวะที่ชมพู่เซตเร็วให้ทอมสันขึ้นตีข้ามบล็อกแบบสุดสวย กล้องจับภาพรอยยิ้มของทั้งคู่ที่มองกันหลังลูกลงพื้น แฟนๆ ถึงกับพิมพ์คอมเมนต์ว่า นี่มันซีรีส์รักในสนามลูกยางหรือเปล่าเนี่ย พรหมลิขิตแน่แน่ดูแววตาก็รู้ แม้จะเป็นแค่การแซวเล่นแต่ในความจริงแล้วความสัมพันธ์ระหว่างนักกีฬาคือพลังบวกที่ทำให้ทีมแข็งแกร่งขึ้น ทุกคนรู้ดีว่าความสำเร็จไม่ได้มาจากคนเดียว แต่มาจากการเข้าใจกันแอละกันในทุกจังหวะของเกม เมื่อใกล้วันเดินทางไปแข่งขันซีเกม บรรยากาศในแคมป์ทีมชาติเต็มไปด้วยความคึกคัก โค้ชด่วนให้สัมภาษณ์ว่า ทีมนี้มีความลงตัวมากที่สุดในรอบหลายปี ทุกคนเข้าใจหน้าที่ของตัวเองแอและเล่นด้วยใจเดียวกัน ส่วนแฟนๆ ก็เริ่มวิเคราะห์กันสนุกในโลกออนไลน์ ว่าทีมชุดนี้จะสามารถคว้าเหรียญทองได้อีกหรือไม่ และใครจะเป็น เอ็ม วี พี ของทัวร์นาเมนต์หลายเสียงเทคะแนนให้ชมพู่เพราะเธอคือหัวใจของทีมที่ควบคุมจังหวะทั้งหมด และอีกหลายเสียงก็ยกให้ทอมสัน เพราะพลังและความแม่นยำในการตบที่แทบจะเป็นอาวุธลับของไทยในครั้งนี้ เกมนัดเปิดสนามของทีมชาติไทยในซีเกมเป็นสิ่งที่ทุกคนรอคอย เสียงเชียร์ดังกึกก้องตั้งแต่ก่อนเริ่มการแข่งขัน บนโซเชียลเต็มไปด้วยแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีมตบสาวไทยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมชมพู่เซตทอมสันเครื่องหมายสี่เหลี่ยมพรหมลิขิตลูกยางและเมื่อเกมเริ่มทุกอย่างก็เป็นไปตามที่แฟนแฟนคาดหวังชมพู่เซตบอลให้ทอมสันอย่างแม่นยำลูกแรกที่ลงพื้นทำเอาทั้งสนามลุกขึ้นยืน เสียง ไทยแลนด์สู้ๆ ดังก้องไปทั่วสื่อในประเทศเพื่อนบ้านถึงกับโพสต์ข้อความว่า ไทยคือทีมที่เล่นด้วยหัวใจไม่ใช่แค่ฝีมือ ความร่วมมือระหว่างชมพู่กับทอมสันกลายเป็นภาพจำที่ทุกคนพูดถึงไม่หยุด และคำว่า พรหมลิขิต ก็ถูกพูดซ้ำราวกับเป็นชื่อเล่นของทั้งคู่ การแข่งขันดำเนินต่อไปอย่างเข้มข้น ทีมไทยผ่านรอบแบ่งกลุ่มแบบไร้พ่าย ทุกแมตช์เต็มไปด้วยรอยยิ้มความสนุกและความสามัคคีหลังจบแต่ละเกมชมพู่มักจะเดินไปกอดเพื่อนร่วมทีมทุกคน ไม่ว่าจะชนะหรือพลาดเธอมักพูดว่า เราทำดีที่สุดแล้ว ไปต่อ ทอมสันเองก็กลายเป็นที่รักของแฟนๆไทยด้วยนิสัยน่ารักเป็นกันเองและมักจะโพสต์ข้อความขอบคุณแฟนๆไทยในภาษาไทยแบบน่ารักน่ารักเช่น ขอบคุณค่ะไทยแลนด์สู้ๆ จนแฟนคลับตั้งฉายาให้ว่า ทอมมี่คนไทยใจฝรั่ง ในรอบรองชนะเลิศทีมไทยเจอกับฟิลิปปินส์ที่มีผู้เล่นลูกครึ่งอเมริกันหลายคน เกมนี้แฟนๆลุ้นกันหัวใจจะวายเพราะฟิลิปปินส์เปิดเกมรุกแรงตั้งแต่ต้น แต่ไทยยังคงนิ่งและใช้ความเข้าใจในทีมเป็นจุดแข็ง ชมพู่เซตให้ทอมสันอย่างแม่นยำในช่วงแต้มสำคัญ ลูกตบนั้นทะลุบล็อกลงพื้นอย่างสวยงาม เสียงเฮดังสนั่นทั่วสนามก่อนที่กล้องจะจับภาพสองคนนี้ยิ้มให้กันอีกครั้ง และแฟนๆ ก็พากันพูดว่า พรหมลิขิตมันไม่เคยพลาดจริงๆ ไทยชนะไปในเซตสุดท้ายและผ่านเข้าสู่รอบชิงอย่างสง่างาม ในเกมชิงชนะเลิศกับเวียดนามความกดดันสูงสุดถาโถมเข้ามาแต่ทีมไทยไม่หวั่นทุกคนรวมใจกันเหมือนหนึ่งเดียว ชมพู่ยังคงคุมเกมได้อย่างยอดเยี่ยม ทอมสันยิงลูกสำคัญแบบไม่พลาด และเมื่อแต้มสุดท้ายลงพื้นความเงียบหนึ่งวินาทีก็ถูกแทนที่ด้วยเสียงเฮกึกก้อง ทีมไทยคว้าเหรียญทองอีกครั้งแฟนๆน้ำตาไหลหลายคนโพสต์ข้อความว่า พรหมลิขิตพาทีมไทยขึ้นสู่จุดสูงสุดอีกครั้ง ภาพชมพู่กอดทอมสันกลางสนามกลายเป็นภาพที่ถูกแชร์นับล้านครั้งในเวลาไม่ถึงชั่วโมง หลังการแข่งขันสื่อทั้งในและต่างประเทศต่างยกย่องทีมไทยว่าเป็นทีมที่เล่นด้วยหัวใจ และมีพลังแห่งความสามัคคีที่หาไม่ได้ในที่อื่น สื่อญี่ปุ่นเขียนว่า ทีมไทยไม่ใช่แค่เก่งแต่มีมนต์ขลังของความสัมพันธ์ ส่วนสื่อฟิลิปปินส์โพสต์ว่า ไทยคือทีมที่ทุกประเทศอยากเล่นด้วย เพราะพวกเธอเล่นด้วยรอยยิ้ม แฟนๆ ต่างชาติในคอมเมนต์ต่างชื่นชมชมพู่และทอมสัน โดยมีคอมเมนต์หนึ่งที่กลายเป็นไวรัลว่า "They are not just player, they are destiny" หรือ พวกเธอไม่ใช่แค่นักกีฬาแต่คือพรหมลิขิต เมื่อทีมกลับถึงประเทศไทย สนามบินแทบแตกแฟนๆ หลายพันคนมารอต้อนรับพร้อมป้ายไฟ พรหมลิขิตลูกยางไทย ชมพู่ทอมสันเรารักเธอ ทุกคนร้องเพลงชาติ และตะโกนเชียร์ชื่อพวกเธอด้วยน้ำตาแห่งความภูมิใจ ทอมสันถึงกับกลั้นน้ำตาไม่อยู่ บอกว่า ฉันไม่เคยรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของชาติไหนเท่านี้มาก่อน คำพูดนั้นกลายเป็นคำที่ตราตรึงในหัวใจของแฟนไทยไปอีกนาน พรหมลิขิตอาจจะเป็นแค่คำพูดแต่สำหรับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย มันคือความจริงที่สัมผัสได้เพราะทุกการพบกันทุกการฝึกฝนและทุกชัยชนะล้วนเกิดจากเส้นทางที่โชคชะตาพาให้พวกเธอมารวมกัน เพื่อเขียนเรื่องราวแห่งความภาคภูมิใจให้คนไทยทั้งชาติได้ยิ้มและน้ำตาไหลไปพร้อมกัน และไม่ว่าซีเกมครั้งหน้าจะเป็นอย่างไร ชื่อของ ชมพู่ อัจฉราพร และ ทอมสัน จะยังคงอยู่ในใจแฟนลูกยางตลอดไป